แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ช่างออนได้เดินทางออกมาทำธุระนอกร้านนะคะ ได้มีโอกาสมาที่บ้านสวนขออนุญาตทำคลิปวิดีโอเส้นทางการเดินทางมาที่บ้านสวนช่างออนมหาสารคามค่ะ ระยะทางจากร้านช่างออนนะคะ ในตัวเมืองมหาสารคามใกล้สำนักงานประปาถนนมหาชัยดำริ ระยะทางเดินทางมาที่บ้านสวนช่างออนมหาสารคาม หก กิโลเมตรกว่าๆนะคะ ไม่ถึง เจ็ด กิโลเมตร ขับรถผ่านวิทยาลัยอาชีวะมหาสารคาม ผ่านมาที่โกลบอลเฮาส์นะคะ แล้วก็ผ่านมาที่ศาลากลางจังหวัดมหาสารคามหลังใหม่ค่ะ เลี้ยวขวานะคะ ลงที่ซอยเทคนิคขับรถมาเรื่อยๆนะคะ มาถึงสี่แยกเราก็จะเจอสี่แยกถนนเจริญชัยสี่หรือปากซอย อ่า ถนนดวงดาวนะคะขับไปเรื่อยๆระยะทางก็ไม่ไกลนะคะ ร่มรื่นสองฝากฝั่งทางร่มรื่น เป็นต้นไม้เป็นสวนผลไม้นะคะ แล้วก็เป็นป่าสัก ป่าต้นสักตอนที่ช่างออนมาซื้อที่แปลงนี้ใหม่ๆ ต้นสักยังไม่ใหญ่นะคะ ตอนนี้ก็ต้นสักใหญ่ร่มรื่น แล้วก็มีเพื่อนบ้านเพิ่มขึ้นหลายหลังนะคะมีเพื่อนบ้านเพิ่มขึ้นระหว่างซอยที่จะไปบ้านสวนช่างออนหลายหลัง ก็ทำให้น่าอยู่เพิ่มขึ้นนะคะ มีความร่มรื่น ใกล้ถึงบ้านสวนช่างออนมหาสารคามนะคะ วันนี้คุณสามีขับรถให้ช่างออนก็เลยถือโอกาส ถือกล้องถ่ายทำคลิปวิดีโอค่ะ อ่า นี่นะคะ ประตูเข้าสวนให้ลูกสาวลงไปเปิดประตูค่ะบริเวณในสวนเราก็พื้นที่สองไร่กว่านะคะ ด้านหน้าก็มีต้นพวงแสดตามแนวรั้วนะคะ ตอนนี้พวงแสดไม่ออกดอก บริเวณนี้ใช้เป็นที่เป็นลานตากข้าวนะคะ เวลาที่เก็บเกี่ยว ช่างออนเป็นช่างทำผมก็ทำนาด้วยนะคะ เราเก็บเกี่ยวมาเราก็จะมาตากที่บริเวณนี้ค่ะ คุณสามีก็ขับรถขึ้นไปจอดนะคะเป้าหมายในชีวิตถ้าเป็นไปอย่างที่เราวางไว้นะคะ ตรงนี้ช่างออนจะทำเป็นซาลอนบ้านสวนในตอนที่อายุเพิ่มขึ้นนะคะ อาจจะถอยกลับมาอยู่ที่บ้านนะคะ แล้วก็ทำเป็นซาลอนบ้านสวนณบริเวณตรงนี้นะคะ ก็ปลูกต้นไม้ไว้ตอนที่เรายังไม่สร้างอะไรใดๆขึ้นมา แล้วก็ปลูกให้มีความสวยงามดอกไม้นะคะ ส่วนอาหารของกินผลไม้จะปลูกไว้ด้านหลังสวนค่ะ ด้านหน้าก็เผื่อบริเวณไว้ การที่จะสร้างทุกอย่างจะเผื่อไว้ทุกอย่างนะคะ เพราะว่าเรางบน้อยเราสร้างตามงบ สร้างแบบไม่เป็นหนี้เราก็จะเผื่อทุกพื้นที่นะคะ มุมไหนเราจะทำเป็นอะไรเราก็เผื่อไว้ นี่เป็นเจ้าของบ้านวาสนาค่ะ ชื่อวาสนา แนวรั้วนี่ปลูกต้นดอกพวงแสดนะคะ ช่วงเดือนกุมภาพันธ์จะออกดอกเป็นสีส้มสวยงามตามแนวรั้วค่ะ อีกฝั่งด้านหนึ่งมีประตูเข้าทางตัวบ้านนะคะ ช่างออนทำเป็นประตูเข้าอีกฝั่งทางด้านหนึ่งนะคะ ฝั่งหนึ่งเป็นทางเข้าสวน เป็นบ้านหลังเล็กที่สร้างขึ้นด้วยน้ำพักน้ำแรงนะคะ ในการทำผมในการที่ประกอบอาชีพเป็นช่างทำผมมาโดยตลอด เป็นบ้านหลังเล็กที่อบอุ่นนะคะ นกน้อยทำรังแต่พอตัว คุณสามีจะดูแลความสะอาดของต้นไม้นะคะ ตัดแต่งทุกอย่างในบริเวณบ้าน ตัวช่างออนเองก็ทำงานอยู่ที่ร้าน บ้านสวนช่างออนมหาสารคามค่ะ ยินดี